สวัสดีค่ะ วันนี้จะบันทึกรายการค้าในโปรแกรม smartbiz 366 วันที่ 23 มกรา สั่งซื้อสินค้าเพื่อซื้อสินค้าจากบริษัทไฮไฟโอเรียไทย จำกัด ตามใบขออนุมัติจัดซื้อที่ได้รับอนุมัติ แต่ซื้อเฉพาะลำโพง 1 เครื่อง เครื่องละ 2,000 บาท และตู้เย็น 1 เครื่อง เครื่องละ 12,000 บาท ผู้ขายมีเงื่อนไข 2/10 และ N/30 เข้าไปในโปรแกรม smartbiz 366 ค่ะ เลือกไปที่ Procure to Pay และสั่งซื้อสินค้าค่ะ เพิ่มค่ะ วันที่เอกสารเป็นวันที่ 23 เดือน 1 ปี 2525 ค่ะ ชื่อผู้จำหน่ายเป็นบริษัทไฮไฟโอเรียไทย จำกัด ค้นหาเอกสาร PR อันนี้คือบริษัทที่มีการขออนุมัติจัดซื้อสินค้า คือบริษัทไทย ขอโทษค่ะ คือบริษัทไฮไฟโอเรียไทย จำกัดค่ะ แต่ทางเราจะซื้อเฉพาะลำโพง 1 เครื่อง เปลี่ยนตรงนี้เป็น 1 เครื่องนะคะ เครื่องละ 2,000 บาท และตู้เย็น 1 เครื่อง เครื่องละ 12,000 บาท เราจะลบรายการเป็นทีวีนะคะ ตามกรณีวันที่ 20 หากซื้อครบ 15,000 บาท จะได้ส่วนลด 1,000 บาท แต่ยอดวันนี้คือ 14,000 บาท เราจะไม่ได้ส่วนลดนะคะ ยอดสุทธิคือ 14,980 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วค่ะ บันทึกค่ะ นี่คือรายการสั่งซื้อสินค้า